ลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ หนูชื่อเด็กหญิงดาวาตี บาเหะ ชั้น ป สี่ทับสอง เลขที่สิบห้า วันนี้จะมาอ่านวิชาวิทยาศาสตร์ แรงโน้มถ่วงของโลก มวลและน้ำหนักของวัตถุ วัตถุที่ตกจากที่สูงอย่างอิสระ จะเคลื่อนที่ลงสู่พื้นผิวโลกโลกไม่ลด ขนาดเล็กหรือใหญ่ โดยเปรียบเทียบวัตถุที่มีขนาดใกล้เคียงกันแต่มวลต่างกัน วัตถุที่มีมวลเท่ากันแต่รูปร่างต่างกัน และวัตถุที่มีปริมาณตนใกล้เคียงกันแต่มีสถานะต่างกัน และเมื่อและเมื่อทดลองปล่อยวัตถุสองชนิด ที่มีขนาดเท่ากัน เราสามารถสรุปได้ว่าวัตถุทุก ชนิด บนโลกวัตถุเหล่านั้นจะตกลงในแนวดิ่ง มีทิศทางการเคลื่อนที่เข้าหาพื้นผิวโลกเสมอ